สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอพบกับทางด้านยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นทางด้านก้องนภาสอสอต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเวต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้วต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านศักดิ์ศรีหยกขาวแสนชัยยิมพบกับทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สอง สี่ พักยก พี เค สอง สี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์รับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอพบกับทางด้านยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมออายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุโขทัยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยผู้กองโอ่งตอมอที่จังหวัดชลบุรีทางด้านดูเอ็นนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายรุนแรงเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อยดีมีลูกเตะขาแรงๆจังหวะดักเตะดักแทงทำดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสี่ทางด้านก้องนภา บี ซี เค ยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งทางด้านพญาครุฑวันของโอม เอ็ม เค บี ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองเป็นทางด้านยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมหรือทางด้านยูโรชวราพลอายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดปราจีนบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านยูโรนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกอ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเรียมตัวดีนะครับเรียมหักเรียมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์แพ้ทองเจริญยนต์ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงยาวบูสู้ดีอาวุธครบเครื่องออกได้หนักหน่วงรุนแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อยดีมีลูกเตะขาแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีก็หนักชกด้านฝ่ายแดงดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีจังหวะเก็บกันบังโต้ทำให้ดีมาซออ่อยดี ก็นักชกด้านฝ่ายเงินยูโรฉลามศึกมวยไทยยิม สำหรับมวยคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาหนึ่งไฟครับวันนั้นต่อยกันในรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็เมื่อประมาณ แปดเก้า เดือนที่แล้วครับเป็นทางด้านยูโรเนี่ยพลิกเอาชนะคะแนนลงมาพลิกชนะคะแนนทางด้านดูเอ็นนะครับเป็นแบบสนุกไฟที่ล่าสุดของทั้งคู่เจอกันก็ประมาณ แปดเก้า เดือนที่แล้วนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกที่รูปร่างสูงลอยฝ่า อาวุธออกได้หนักแรงฝ่ายทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอดูว่าต้นๆจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงฝ่าต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ไปปลายเกมเริ่มปะทะนะครับดูว่าทางด้านดูเอ็นเนี่ยรูปร่างช่วงชกได้เปรียบเข่าวงในก็น่าจะเป็นตัวเดินเปิดเกมดันแทงขวางแทงบทเบียดไปแล้วดูว่าการยืนระยะปลายมั่นคงฝ่าลูกอึดลูกทนมีมากฝ่าหน้าเสือตัวเงินก็ดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการโพล่าทางด้านก้องนภาสอสอต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเวต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านก้องนภาสอสอต้อยแปดริ้วหรือชื่อเก่าคือเรด้าสิทธิ์ป่าโออายุสิบเจ็ดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านก้องนภาครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย บี ซี เค บวกสสต้อยแปดริ้วทางด้านก้องนภาเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สี่ทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามทางด้านยอดศึกออโต้อาวันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเวอายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชัยภูมิทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตทางด้านพลอยทวีศักดิ์ครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับออกได้รุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงมาสอกรุนแรงวงในเข่าปั้มรัดมาตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะน็อกยกที่ห้าทางด้านเก้าแอสสันปาตองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่ทางด้านเพชรบางแสนโชติบางแสนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยรุ่นน้องรูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีมาสอยรุนแรงครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีก็นักชกด้านฝ่ายแดงก้องนภาสอสอต้อยแปดริ้วถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงมาสอยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงสภาพร่างกายช่วงนี้ดีนะฟอร์มการชกชนะติดต่อกันมาสามไฟรวดกระนักชกด้านฝ่ายเงินพรทวีศักดิ์จรระเว สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สองครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับอาวุธครบเครื่องออกได้หนักแรงจากทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเวดูว่าต้นๆเนี่ยมวยคู่นี้น่าจะแลกอาวุธกันสนุกครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับใครพลาดโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกกันทั้งคู่แต่ไปปลายในเกมปะทะไปแล้วดูว่าสภาพช่วงนี้สภาพร่างกายครับทางด้านพลอยทวีศักดิ์เนี่ยสภาพร่างกายดีฝ่า ดูว่าลูกอื่นลูกทนการยืนระยะปลายก็มั่นคงฝ่าครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านก้องนภาสอสอต้อยแปดริ้วเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้วต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวอายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสกลนครสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยว ทางด้านสี่กักครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องออกได้รุนแรงครับเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาซออ่อยรุนแรงวงในเข่าป้ามรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกสองทางด้านรัตพลเกียรติพลทิพย์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกสองทางด้านพรหมพยัคฆ์ลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินเป็นด้านดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้วอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพังงาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสอต้อยแปดริ้วทางด้านดาวนภานะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาซอออยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องรูปร่างสูงรอยฝ่าบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับอาวุธครบเครื่องหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข้าวงในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีการยืนเราไว้ปลายก็มั่นคงนักชกด้านฝ่ายแดงสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยว ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่กระดูกมวยดีฝ่าการผ่านมวยดีฝ่านิดหน่อย อายุมวยมากฝ่าอายุจริงเยอะกว่ากันสองปี ประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหมัดศอกออยดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีจังหวะเก็บกันบังโต้ทำดี แต่ฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยดาวลงไปนะครับสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ยดูว่าเร่งไม่ค่อยขึ้นครับไปปลายเนี่ยมียุบมีย่นกระนักชกด้านฝ่ายเงินดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้ว สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สามนะครับผมชอบไปทางด้าน มวยรุ่นน้องรูปร่างสูงลอยฝ่าอย่างอาวุธหนักแรงครับอย่างด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวดูว่าต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับแต่ไปปลายในเกมปะทะกันไปแล้วนะครับดูว่าทางด้านสี่กักเนี่ยขอให้ชกถูกวิธีครับใช้รูปร่างสูงลอยฝ่านะครับเน้นปั้มเข่าวงใน ดูว่ารูปร่างได้เปรียบแล้วก็สภาพร่างกายช่วงนี้ดีฝ่านะครับเดินบทเดินเบียดมาแล้วครับเดินแทงขวางแทงบทเบียดแล้วดูว่าทุกอึดทุกทนมีมากฝ่าการยืนระไว้ปลายมั่นคงฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้วเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบกันทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิมพบกับทางด้านเพชรเจียงยืนจิตเมืองนนท์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิมหรือทางด้านศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าหรือด้านศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านศักดิ์ศรีนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยออกเป็นมวยฝีมือนะผสมเข่าอาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกได้ดีศอกดักศอกสวนได้ออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเรียมตัวดีนะเรียมหักเรียมเทใช้ดีวงในเข่ามีทุกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านปะจันบานสอจอวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกสองทางด้านปะจันบานสอจอเมืองวิชิต แปดริ้วนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านเพชรเชียงยืนครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาสอรุนแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงมีข้อแขนแข็งนะเป็นลูกยัดไส้แรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเสือคาบดาบแดงพนมดงรักที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านดีแม็กหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเก็บกันบังโต้เก่งครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีแต่มาชกที่เนี่ยหน้าเสือและบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในเวทีเนี่ยเป็นรองแน่ขณะชกด้านฝ่ายแดงศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิม ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่อายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกว่ากันสามปีครับประเภทมวยครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงมาสออยดีจุดเด่นเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีการยืนรับไปปลายมั่นคง เวทน้ำหนักที่ชกเวทเนี่ยดูได้เปรียบนะครับและที่สำคัญนะครับเวทีเนี้ยชกที่เนี่ยเหมือนเจ้าบ้านครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่มุมเนี่ยดูดีฝ่าแน่กนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ ก็มาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่ครับ มวยคู่นี้ครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับอาวุธครบเครื่องอย่างทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิมครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าครับทรงมวยทางมวยเนี่ยดูดีฝ่าอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่ามาซอออกรุนแรงฝ่าสมาชิกเข้าไปทางด้านศักดิ์ศรีมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนไปปลายในเกมเริ่มประทานนะครับบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านศักดิ์ศรีครับถ้าเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายครับ ดูดีฝ่าครับ จะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์เป็นแบบสนุกแต่สมาชิกอย่าลืมครับเข้าทางด้านศักดิ์ศรีมีราคาก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับเพราะว่าชกที่เนี่ยเป็นรองเรื่องสภาพแวดล้อม เป็นรองทางด้านเพชรเชียงยืนนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังครับ คู่ที่หนึ่งของการสดชอบไปทางด้านดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอครับดูว่าอาวุธหนักแรงกว่ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบครับจะชนะยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมเป็นแบบสนุก คู่ที่สองการสดชอบทางด้านพลอยทวีศักดิ์จระเวนครับชอบไปที่ไปปลายนะครับสภาพร่างกายดีฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะชนะก้องนภาสอสองต้อยแปดริ้ว คู่ที่สามการสดชอบไปทางด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าช่วงเนี้ย สภาพร่างกายสดฝ่านะครับการยืนและไปปลายมั่นคงฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะชนะดาวนภาสอสอต้อยแปดริ้วเป็นแบบสนุกขาดร้อยท้ายชอบด้านสี่กักซูจีบะหมี่เขียวเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่งคู่ที่สี่การสดชอบด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิมนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายฝ่าจังหวะมือดีฝ่า จะชนะเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์เป็นแบบสนุกการเขาวิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับชอบการเขาวิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับอย่าลืมอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนที่ได้สองข้างก่อนมาชูมืออย่าโลภอย่าประมาทแล้วพบกันคลิปต่อไป